สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์อยู่ในป่านะทุกคน เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ วันนี้อากาศดีนะ 19 องศานะคะ ตอนที่เมย์เข้ามาแล้วก็เดินมาถึงจุดนี้ จุดพักนะคะ เป็นป่าแถวบ้านนะคะทุกคน บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ เดินมาได้แป๊บหนึ่งก็คือพักนะ เก็บบรรยากาศรอบๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ มีที่นั่งด้วย บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะ คือเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ธรรมชาติวันนี้ สดชื่นจริงๆเลยค่ะวันนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไป ตรงที่พักกัน ไปค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปนั่งตรงนู้นกันค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วย บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีเห็ดแล้วนะ เมย์ก็ เดินดูเห็ดด้วย แล้วก็ เดินออกกำลังกายในป่าด้วยนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ สดชื่นและสบายใจมาก ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้เป็นทางข้ามนะคะ น้ำจะน้อยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำไหลออกมาจากลำธารเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศคือมันดีมากๆเลยนะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ เราก็มาถึงจุดพักกันแล้วนะ ทุกคนเห็นไหม <laughs> มีแกะอยู่ข้างล่างด้วยเห็นไหม <laughs> บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมว่าน้องแกะอยู่ข้างล่าง ออกมาหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันค่ะ ขึ้นไปนั่ง โอ้ ออกกันเป็นกระพรวนเลย น้องตกใจนะคะ ออกกันเป็นกระพรวนเลย คือเมย์เข้ามานั่งนะ โอเคเมย์ ดูความเป็นธรรมชาติ โอ้ยทุกคนทุกคนดูนางหิวนมนะคะ นางไปกินนมแม่นะ ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นแกะเลี้ยงนะ แกะจากฟาร์มนะคะ เขาปล่อยออกมานะ ธรรมชาติดีมากๆ ดูตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลยจ้องหน้า ตรงนี้ก็เป็นจุดพักนะคะ ซึ่งมานั่งได้ทุกคนเนาะ เมย์ก็คิดว่าเมย์จะพักตรงนี้แหละ ขอพักก่อน เอ๊ะ บรรยากาศคือดีมาก เอ๊ะ เก๋อยู่ใต้ล่างนะ นี่จะให้ทุกคนเห็น แม่ แม่ คือธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน คือมันดีต่อใจมากๆเลยนะ อันนี้ก็สำหรับปิ้งย่างนะคะ คนที่มาแคมป์เนาะ แต่สถานที่ตรงนี้ก็คือไม่ให้ตั้งแคมป์นอนนะคะ แต่ให้เดินป่าเดินออกกำลังกายเงี้ยได้อะ แม่เห็นน้องแกะใกล้ๆ หลายตัวมากนี่ซุ่มกันอยู่ตรงนี้นี่ แม่ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ <laughs> อยากให้เห็นธรรมชาติจริงๆ น้องน่ารักค่ะ วันนี้มีแค่นี้ละค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ